ก็สวัสดีเพื่อนที่เข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับ อยู่กับผมอีกแล้วช่อง หนึ่งห้าหนึ่ง แล้วก็อยู่ในเกม rov กันอีกเช่นเคย มาสำหรับวันนี้ก็จะเป็นทางด้านฮีโร่อย่าง Veres นะครับ อดีตบอส map ครับตัวนี้ปัจจุบันก็หัวหน้า creep ไปอีกหนึ่งเฮ้ยแต่เหมือนจะได้ buff มาเล็กน้อยปะผมจำไม่ได้ หรือว่าผมจำผิดก็ไม่รู้นะครับ อืม แต่ผมไม่สนหรอกจะ buff จะ nerf อะจับเข้าป่าหมดนะครับ ตัวนี้นี่บอกเลยว่าตอนสมัยยังปั่นแล้ววิ่งเร็วนี่ผมจับเข้าป่าบ่อยมากนะ เอามาชนพวก fighter ป่าได้ดีอยู่ครับ แต่พูดถึงใน patch ปัจจุบันนี้ก็คือ เล่นเขาเอาไปเล่นอะไรกัน off เหรอ หรือว่าป่าหรือว่า roam เพราะส่วนตัวนี่ผมเจอน้อยมากนะ แล้วยิ่งตำแหน่งป่านี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ แบบนานๆทีเจอ ถ้าเจอบ่อยๆ น่าจะเป็น roam นะ อืม off ก็ไม่ค่อยเจอนะครับ นั่นแหละเขาคงเอามา roam กันอะแต่หยิบไม่ได้ทุกตาด้วยนะครับ เดี๋ยวนี้ roam หรือว่าแท้งธรรมชาติมันโหดกว่านะ ทุกวันนี้ Veres ผมก็เลยตกกระป๋องกันไปเลยทีเดียวเชียว แต่ว่าถ้าเรายังมีใจศรัทธาในฮีโร่เราก็กดมาได้หมดเลยครับ แค่ถ้าเล่นกากก็โดนเพื่อนด่านิดหน่อย อดทนเอาแล้วกันอ้าวไปแล้วหนึ่งอิกกี้ เกี่ยวมาครับจังหวะนี้ เอ้ย ชนได้เนี่ยต้นเกมอ่ะ บัตปั่นหมด สวย stun โดนแล้วจังหวะนี้ โอ้โหรวบตึง โอเค โอ้โห แล้วสวยเลยนะครับ จิ้มไปแล้วเหลี่ยมมาอย่างนี้ ปั่นสองรวบสองอะไรเงี้ย ได้แน่นอนครับสำหรับ Veres งงมากๆหนึ่งนาที เออ เอา double kill ไปนะครับ คุ้มๆแบบนี้ กำไรกันไปครับ แล้วก็มาลุยกันต่อที่ไอ้เจ้า buff แดง ตอนนี้ผมจบเป็นทางด้านของเลนมังกรใหญ่นะครับ ก็ตัวนี้ยิ่งคนเยอะยิ่งเก่งนะ ต้นเกมถ้าแบบเราสามารถคุมได้ก็จะโหดเลยแหละ อืม ผมก็เลยเลือกที่จะจบเป็นเลนมังกรใหญ่ครับ น่าจะได้นัวอยู่ มาเพื่อนมาเอาเร็วๆ อย่ามัวแต่ซูม สวยเพื่อน ไปครับ มังกรแปดวิเท่านั้น จังหวะนี้ทีมเราได้โซนก่อนครับ เอาแล้วกบ ตายอย่างนี้ อื้อ โอ้โห โอเค แต่ได้อยู่นะครับ เอลสุไปยิงให้ ผมนึกว่าน่าจะจบที่ ulti ผมแล้วนะ เหลืออยู่ติ่งหนึ่งนะครับ ผมก็เลยไม่ได้ skill สองไปเนาะ แต่โอเคแหละ ตรงนี้ก็การันตีได้ว่าเราได้มังกรแน่นอนนะครับ บัตไปทำบนโอเคได้อยู่ แลกกันไปอย่างละหนึ่ง โอเคครับแยกย้ายกลับไปฟาร์มทำไร่ทำสวนต่อ หลังจากที่ฟาร์มมาได้สักระยะหนึ่งตรงนี้อยากจะได้ป้อมล่างมากๆน้องวิฟจะไปไหนโอ้โหเขา flicker หนีนะครับแต่เราก็ได้ป้อมล่างมาอยู่ ค่อนข้างคุ้มเลยเรียก flicker ได้ได้ป้อมล่างโอเค เลนบนสถานการณ์ไม่ค่อยจะดีนะครับหยานโดนขโมยป้อมไปแล้ว ก็นั่นแหละแลกกันไปนะครับเราได้ล่างเขาได้บนนะ ตรงนี้อิกกี้มันรับไม่น่าทัน ผมรับให้เลยแล้วกัน โอเค ระหว่างนี้เราก็ ถ้าอยากจะไป fight ก็รีบวิ่งไปได้นะครับแต่ผม chill นะ แต่ถ้าจะเอาจริงๆก็ควรไป fight นะครับ เฮ้ย ดึงมาดึงมาโอเคได้อยู่อือหือ อันนี้มองตาไม่รู้ใจแล้ว <laughs> แต่เข้าใจเขาได้นะครับเขาน่าจะกลัวเลือดเขาเหลืออยู่แค่นั้นตบออกน่าจะเป็นเวที่ดีที่สุดนะ ไม่ได้มาด้วยกันไงมันเลยไม่รู้ใจ สลับเลนไหมเพื่อนสลับก็สลับเลยแต่จริง ผมว่าไม่ต้องสลับก็ได้นะก็ให้ carry เขาอยู่ล่างไปก็ได้เขาจะได้มีป้อมกันนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่ทีมนะแล้วแต่คุยแล้วแต่ตกลงกันผมก็ไม่สน ขอเป็น Veres ชาวไร่ไปก่อน ตัวนี้ก็พยายามเล่นต้นให้ได้นะครับแบบเอาเยอะอ่ะเออมันจะเก่งมากช่วงต้นกลางเกมอะไรเงี้ย late มามันก็ ผมว่า Veres ก็ยากอยู่นะ Veres ป่า ไม่ว่าจะตำแหน่งไหน Veres ยากหมดนะครับพยายามจบให้ได้กลางเกมถึงต้นเกมจะ work นะตัวมันประมาณนี้ ส่วน combo ก็แนะนำให้เอา ulti เปิดเลยนะครับแล้วตามต่อด้วยสองแล้วก็หนึ่ง นั่นแหละติดติดกันไปเลยอ่ะสาม สอง หนึ่ง หนึ่ง combo จบแน่นอนนะครับ ulti ไม่ต้องไปกักมันไว้นะตัวนี้ต้องใช้เปิดเท่านั้น โอเคตรงนี้เราก็เก็บ Abyssal Dragon มาได้นะครับ แล้วจะเอายังไงกันต่อดี เลนกลางก็น่าสนใจนะถ้าไหว ตอนนี้ creep กำลังดึบๆเข้าไปแล้วนะครับ แต่ว่าทีมเขามียูเอะดิเฮ้ยได้ได้ได้อย่างนี้ได้แน่นอน โอเคอิกกี้ไว้วิ่งไล่สวยนะครับ แต่อย่าลืมดูเลนล่างด้วยนะเพื่อนเดี๋ยวจะบึ้มบั้มมันซะก่อน โอเค เราควรไปช่วยหยานเอาบนดีไหมอ่ะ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 อืมเนี่ยครับหนึ่ง combo มันก็ประมาณนี้นะโดด ulti สองตามแล้วก็ต่อด้วยหนึ่งที่เหลือก็ตีธรรมดาเอา เดี๋ยว skill มันก็วนมาให้ใช้ได้ใหม่แล้วครับแป๊บเดียวเนาะ ถ้ากลัว skill ไม่แม่นแนะนำให้ skill สองแล้วตามด้วยหนึ่งนะมันจะเป๊ะนะครับอืมถ้าหนึ่งก่อนนี่ยากมันเล็งยากครับ โอเคเราก็กลับมาฟาร์มต่อ Veres ชาวไร่อีกแล้ว แต่ว่าเหมือนทางด้านเลนล่างเอลสูกับอิกกี้ก็พยายามไปป่วนบัตให้ฟาร์มไม่ได้นะ ก็ซึ่งเป็นอะไรที่ดีครับ ทีมผมนี่ตัวโป๊กโหดจัดอิกกี้เอลสูนะ โอเค ตอนนี้เราได้กลางได้ล่างมาแล้ว ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับ ได้กลางก็คุ้มแล้ว เฮ้ย ถอยไปเพื่อนผมเองจังหวะเนี้ย แล้ว โอ้โห เหมือนจะผิดเหลี่ยมผิดมุมโห แล้วจิ้มไม่โดน ไม่รอดครับจังหวะนี้ฮา โอเค เดี๋ยวเพื่อนผมยังได้อยู่นะครับ หยานมีล็อกชิล สวย และขออนุญาต warp มาเหลี่ยมเดิมๆมุมเดิมๆ แต่ว่าเป็น fight ใหม่นะครับ ครั้งนี้บอกเลยว่าฮา ulti ใส่คอง แต่ว่ายังได้อยู่ จิ้มโดนแล้วปั่น double ไปดิ ulti ไม่ต้องใช้ครับ หนึ่งกับสองก็พอ ฮึบ ไม่ถึง ง้างมาแต่ไกล นึกว่ายูเชนติไปแล้วนะ น่าเสียดาย โอเค แต่ว่า creep กลางเข้ามานะครับ จังหวะนี้พอให้เราได้ใจชื้นหน่อย อาจจะได้ป้อม slow เขาก็เป็นได้ ฝากด้วยเอลสุ สวย ได้ป้อมกลาง แต่ว่ายังไงโดนบัตสับหรือเปล่า โอ้โห สวนให้ด้วยนะครับ ทำเป็นเล่น อ้าว โดนยูเอพัดล้มเลยนะครับ ประมาทไม่ได้จริงๆนะ damage ยูเอจะเป็นเกมนำเกมตามเขาทำได้ดีนะครับ ฮีโร่ตัวนี้ บอกเลยว่าเป็น mage หนึ่งตัวที่ไม่หยิบก็ควรจะแบนทิ้งนะ เพราะมันสร้างความน่ารำคาญมากๆนะครับ ผมให้ความน่ารำคาญมันเบียดเบียดกับลิเลียน่าเลยนะ ไอ้สองตัวนี้นี่มันโหคู่หูตัวโป๊กจริงๆเลย ไอ้นั่นเขาก็จะแบบโป๊กแต่ก็มี skill หนีที่พลิ้ว ไอ้นี่เขาก็โป๊กแบบ damage ขั้นสุด พูดละท้อ โอเค แต่ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าเราสามารถปิดเขาได้ใน combo เดียวแบบไม่ได้เขากด ulti ก็น่าจะได้อยู่ แต่ต้องหาตัวเขาให้เจอแค่นั้นเองนะ โอเค ตรงนี้เพื่อนผมเหมือนเขาจะเปิดก็ต้องช่วยเขาตีนะครับ จริงๆผมมองว่า dark ก็ดีนะ แต่ว่านั่นแหละเพื่อนเปิดละ ไม่อยากขัด โอเค ทีมเขาได้ทีมผมได้นะครับ แลกกันไปคนละหนึ่งตัว แล้วจังหวะนี้จะเอายังไงกันต่อ เพื่อนจะเอายังไงก็เอาไปนะครับ ผมฟาร์ม โอเค แต่ว่าเหมือนบัสเขาจะมาบุกลุกป่าสงวนหรือเปล่า ช็อตนี้จิ้มไปก่อนแล้วปั่น เก็บไปด้านของบัตเตอร์ไฟมาได้แล้ว ไอ้หนูวิปอยากจะยิงฟรีมากๆ สวย เออ หายไปเลยนะ ไปเพื่อนไล่ไล่ไล่ไหวหมดไหวหมดจังหวะนี้ โอเมนไม่น่าจะรอด ปล่อยกบไปครับ เราไม่ทำร้ายสัตว์ นี่มาเอาไอ้นี่ดีกว่า แล้วหยาดเก็บ shutdown ไปได้ด้วย บอกเลยว่ายาวๆแน่นอนนะครับ โอเคเพื่อน ดันปงดันป้อม ทำโครงทำ creep อะไรก็ว่ากันไปนะ โอเค แต่เดี๋ยวผมดันบนให้นะครับ ก็ปล่อยเพื่อนๆเขาทำเลนอื่นไปแล้วกัน อ่ะ แล้วมาลุยกันต่อที่ฝั่ง buff แดงบ้านเขานะ โอเมนหนีตายแล้วผมกระแทกลาดไปหนึ่งที สวย คือเขาฟัดเขาเหวี่ยงกันมาพักหนึ่งแล้วแหละ หยานกับโอเมนอะ แล้วดันเดินมาตรงนี้พอดีผมก็เลยลาซะให้ โอเค เอา dark ไปนะ แล้วก็ อืม ถ้าปล่อยกลางเลยจะจบได้ไหมเนี่ย ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนแล้วกันครับ ดูอีกที แต่ว่าตรงนี้ขอเดินมาปิดบัตเตอร์ไฟก่อน ไม่รู้เขาจะเดินกลับบ้านไปหรือยัง อยู่ในพุ่ม อยู่ในพุ่ม ขอโดดวัดใจหน่อยวะ โดนเถอะ อื้อ ชิป ชิปละ สวย แต่ว่ามีอิกกี้มาซ้อน ยังคงอยู่ ยังคงอยู่ เออ แล้วเก็บเป็นบัตเตอร์ไฟมาได้นะครับ เกือบแห้ง <laughs> โดดไม่โดนนะ โอเค เราเลือกปล่อยเลนล่างนะครับ ตอนนี้ Infinite ก็กำลังเดินมานะครับ มาดูกันว่าเราจะสามารถจบได้ก่อนที่จะถึง God Slayer หรือเปล่า ภาวนาว่าไม่ค่อยอยากให้ถึงเท่าไหร่นะ ขี้เกียจตึง โอเค มาแล้วเพื่อน ตีป้อมก่อน ตีป้อมก่อน นี่บอกเขาตีป้อมผมไล่หวดคนแค่นั้นแหละ รู้เรื่อง โอเค หยานนี่ก็จะลัมเบอร์ไป คีบเข้าแล้วครับ จังหวะนี้โอเมนพยายามหาตัวจะมาล็อก โดนลัมเบอร์ตบไปแล้วแจ็คพอตออกที่ผม บอกเลยว่า damage ไม่พอ โอเค สวย ตรงนี้น่าจะ end game ของจริง โอเค จบได้ว่ะ ดีครับ ไม่ต้องถึงมือ God Slayer นะ Infinite ก็พอ แล้วก็เป็นทีมเรานะครับ ที่คว้าชัยชนะในตานี้มาได้ ไปดูผลงานกันดีกว่าว่า Veres ของผมจะทำผลงานได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับสำหรับ Veres jungle เฮ้ย ดาวที่ห้าสิบพอดีเป๊ะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะ เพื่อนถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับ